อดใจไม่ไหว
อะไรนี่พี่
อ๋ออะไรดีคุณ
กอดแทนพี่ครับกอดแทนพี่
ก่อนแทนทุกคนนะโอเคโอเคโอเค
คุณแนะนำตัวก่อนบอกไปก่อนคุณชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับผมชื่อ ต้นข้าวครับ
คุณต้นข้าว
อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ17ครับ
โอ้ยังเป็นน้องอยู่
นี่ พี่แบมเรียกพี่แบม
ผม27แล้วนะเนี่ย ต้องห้ามแพ้เด็กโอเคครับ
เรียกพี่แบมสิเรียกพี่แบม
พี่แบมครับ
ผมว่าแต่ละวันในชีวิตผมเนี่ยไม่มีวันไหนที่มันจะธรรมดา โอเคครับผมโอเค เอา มาคนเดียวป่ะครับหรือว่า
มากับพี่สาวครับ
พี่สาวแล้วพี่สาวลากมาหรือว่ามาเองครับผม
ตามพี่สาวมาครับ
ตามพี่สาวมาอ๋อ
แล้ว ได้ติดตามผลงานแบมแบมไหมฮะพี่แบมไหมฮะ
ติดตามอยู่ครับเฮ้ยพี่สาวครับติดตามอยู่ติดตามตั้งแต่ผมอยู่ป .2
อ๋อ ก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ติดตามเป็นหลักแต่ก็รู้ผลงานที่พี่สาวดูข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเค
ก็ได้ซึมซับเวลาพี่เปิดผลงานของพี่แบมถูกไหม งงเหรอ
ครับซึมซับอยู่ซึมซับ
อ๋อโอเคตั้งแต่ป .2 ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรแล้วฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ม.5
ม .5 โอ้
โอ้
โห
ปสองปห้าโอ้
ว้าว แล้วพี่สาวเขาชอบพี่แบมเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะโดนเผาทั้งเมืองเลยนะ เมืองที่แล้วผมเจอเด็ก3 ขวบเผา โอเคได้อันนี้มั่นใจไหมครับ เกมคิดว่าจะชนะไหมครับ
ทำอะไรครับ
เอาเรื่อง
ต้นข้าวใจเย็นๆใจเย็นๆต้นข้าว รอก่อนเดี๋ยวพี่บอก แค่ถามว่าต้นข้าวมั่นใจไหมเท่านั้นเอง
มั่นใจมาก
มั่นใจนะโอเคโอเคมา อันเนี้ยครับเลือกเลยครับผม เลือกมีแบมนะครับมี E มี S มี I แล้วก็มี S เล็กนะครับผม
เอาแบมแน่นอนครับ
เอาแบมแน่นอน
โอเคมาดูสิฮะว่าต้นข้าวเลือก
ถูกเป็น
แบมจะเป็นเกมอะไรฮะ
เกมบันไดงูนะครับ
เป็นประเด็นงูต้นข้าวตื่นเต้นตลอดเวลา และนี่คือเกมป๊อปป๊อปบอลลูนปรบมือให้หน่อยสิฮะ
งงทั้งคู่ บอลลูน รู้จัก
นี่ ต้นข้าวมันกลัวเสียงลูกโป่งแตกไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
โอเค
แตกนี่ชนะใช่ไหมครับ
ไอ้นะ
แตกนี่ชนะ
แตกแพ้สิแตก
แตกแพ้สิครับผม
ต้นข้าวงงไปหมดแล้ว รูปแบบเกมงงไปหมดแล้วแตกชนะใช่แตกแพ้ฮะ
ได้เอ้ยอันนี้นี่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ไม่แตกด้วย
แสดงว่ามั่นใจ
ไม่มีใครเชียร์ผม
เสียงเงียบมากเข้าใจละ
โอเคมา
เงียบมากวิธีการนะเดี๋ยวอธิบายต้นข้าวนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะให้คุณทอยลูกเต๋ากันคนละครั้งลูกเต๋าออก เลขไหนเนี่ยตรงนี้เลข4อยู่ข้างบนตรงนี้คุณต้องเลือกที่จะจิ้มลูกโป่งสี่จึ๊ก คำว่าจึ๊กคือหนึ่งไม้เนี่ยจิ้มได้ไหนจึ๊ก
โอเคครับ
หนึ่งจึ๊กสองจึ๊กสามจึ๊กสี่จึ๊กหรือไม้เดียวก็ได้สามสี่จึ๊กอย่างเงี้ยต้นข้าวเข้าใจไหม
โอเคครับ
ทุกคนเข้าใจไหมฮะ โอเคสบายใจแล้ว พี่สาวต้นข้าวอยู่ตรงไหนอยู่
อยู่ A ครับ A เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อนั่งแยก
เอาอย่างนั้น
นั่งแยกกันเหรอ เฮ้ยเขานั่งแยกกันนะแบม
เขาจองก่อนแล้วผมค่อยตามมาครับเลย
นะ
ว้าว
จองไม่ทัน
อุ้ย
อะไรนะ
พี่สาวจองก่อนเลยได้นั่งแถว A เขาอะจองทีหลังมาไม่ทันเขาก็เลยจองทีหลังเขาก็ไปอยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ H ครับ H H
S S ไหน
H H H
S H H S ศูนย์ อยู่ตรงไหนอะ
ขมำจะระเบิด
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันโอเคพี่จะไม่คุยกับต้นข้าวนะ เล่นเลยดีกว่าเล่นเลยดีกว่า
มาครับ
โอเค เป่ายิงฉุบดีนะ
ไปชุบ
เป่ายิงฉุบเลยดีกว่าต้นข้าวพี่ถือไม้ให้พี่ถือไม้ให้ เป่ายิงฉุบ
ใครชนะไปก่อนเลยครับมา
ยังยังก็เป่าเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นต้นข้าว
ข้าวครับ
ตัวแทนหมู่บ้านมากเลยยังยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ เราจะเล่นก่อนหรือให้พี่แบมเล่นก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าแก้เคล็ดครับผม เดี๋ยวแม่จะชนะ
แต่ต้นข้าวชนะต้นข้าวให้พี่แบมเล่นก่อน
เอา
งงงงกับต้นข้าวเหมือนกัน
ให้ผมเล่นก่อนเล่นก่อนมันดีกว่าครับผม
ใช่รู้ไหมว่าเล่นก่อนได้เปรียบ
ไม่ทันแล้ว
โอเคมาดูฮะว่าแบมแบมจะทอยได้เลขอะไรฮะและแบมแบมได้เลข
ห้าโห
5 ครั้ง
โห มาผมทำให้ดู
แต่
นี่ คนดีกันหน่อยได้ไหมเนี่ย นะครับ
เชียร์แบมแบมเลยฮะหนึ่ง สองแล้วนะฮะ สาม สี่ ประเด็นคือ MC กลัวลูกโป่ง
เฮ้ย มันเข้าไปลึกจังเลยโอเคโอเค
คุณวางยาต้นข้าว
ไม่
คุณวางยาต้นข้าวแบมแบม
โอเคโอเค
เป็นเสียงเชียร์ที่น่ารักมากเลยนะฮะเชียร์แบมแบมว่า ทำยังไงก็ต้องแตกให้ได้เพราะว่าต้นข้าววันนี้กำลังใจล้นหลามเนาะแล้วถ้าเชียร์ต้นข้าวเชียร์ไงฮะ ไม่แตก คนเชียร์เราเยอะต้นข้าวทอยทอยถึงเวลาต้นข้าวทอยแล้ว ใช่จ้ะ ต้นข้าว ถามว่าไงเอาเลยเหรอคะต้นข้าวถ้าไม่เล่นตอนนี้ไม่รู้จะเล่นตอนไหนแล้วนะ ไปขอให้ได้หนึ่งเลขอะไรหนึ่งแบมแบมเชียร์หนึ่งออกสี่
สี่ Yes
ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ
ต้นข้าวครับ
ต้นข้าวใจเย็นข้าว ต้นข้าวแข่งข้าวก็เจ็บ
แต่
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
แต่
สอง สองแตกไหม
แต่ สองแล้วนะ
สามสามแล้ว สามแล้วนะฮะ แตกไหม ไม่แตก สี่
ผมชอบมากเลย
ตัวแทนหมู่บ้าน
ได้ได้พี่ผมรอบนี้ไม่หนึ่งก็สอง100%
แบมแบมเท่าไหร่ เชียร์หน่อยเท่าไหร่ หก ทุกคนเชียร์หกหมดแบมแบมฮะเริ่มฮะ
หนึ่ง
จะได้เหรอ ต้นข้าวบอกว่าเมื่อกี้มันแปลกๆเพราะฉะนั้นถ้าทำแปลกๆแบบนี้ต้อง
ปรับเป็นหกครับ
ถูกไหมที่ต้นข้าวบอก
อุ้ย
ฮะ
รอบเดียว
แบมแบม
สบายสบาย
แบมแบมอย่าเพิ่งหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ก่อน
อย่างเงี้ย
ฮะ
ผมเล่นก็เล่นผมก็ทำอย่างงี้ครับผมไม่เห็นเคยมีใครด่าเลย
แต่ที่นี่กรรมการว่าไง เขาไม่ด่าแต่เขาไม่ให้ฮะแบมแบม เชียร์แบมแบมหน่อยครับทุกคน
แต่ว่าถ้าเกิดผมทำอันนี้ได้ต้นข้าวอันตรายนะรู้ป่ะ อย่าเพิ่งวางใจไป
ก็จริงนะ ก็จริงนะแต่อาจจะแตกในหกนี้ก็ได้เชียร์แบมแบมเลยฮะว่า หนึ่ง สอง สาม
เครียด
สาม สี่ พี่ก็เครียด โอ้ย มันใกล้เข้าไปทุกทีแล้ว ห้า อีกครั้งเดียวเชียร์หน่อยแล้วว่า หก ต้นข้าวเดือดร้อนแล้ว เดือดร้อนต้นข้าวแล้ว ต้นข้าวต้องทำยังไงก็ได้ให้แค่หนึ่งอ่ะ
เอ๊ะ
ที่ต้นข้าวทำเป็นยังไง
เอาดีๆ
ที่ต้นข้าวทำมันสูงไปอีกนะ
อะไรเอาดีๆมา เราลูกผู้ชายเนาะ
เออ อ่ะ โอเค เอออ่ะ
พี่ผมพูดอย่างนี้ทุกเมืองได้ยังไงอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะ จริงๆ
ต้นข้าวเอาดีๆเอาดีๆต้นข้าวทีเดียว ทีเดียว ดูให้ดีเล็งให้ดี เชียร์ต้นข้าวเลยฮะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ โดนค่ะโดนค่ะโดนค่ะ
โอ้ย
หัวเราะ ใส่ มา
เชียร์แบมแบมหน่อยฮะได้เท่าไหร่ดี
ผมจะโยนจริงๆเลยนะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ทุกเมืองเลย มา ได้ ชัวร์
มา จะรอดไหม หนึ่ง ไม่น่ารอดอ่ะสอง สาม เหนียวจังอ่ะ สี่ จะรอดไหม ห้า ยัง ได้แล้วเหรอ
หกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
อันซ้ายสองรอบไอ อันสุดท้ายสองรอบแล้วดึกดึก
เห็นกันกี่รอบ เห็นกันหนึ่งรอบ ยัง
โอเค
เกมอะไรมันลุ้นขนาดนี้
อ่ะส่งแค่ Let's go ต้นข้าว yeah
ต้นข้าว พี่มองไม่เห็นความหวังของต้นข้าว ต้นข้าว
นี่มาใกล้แล้วนะเนี่ยฉันเริ่มวางแล้วอะ
มันคือต้องหนึ่งเท่านั้นน่ะ
เวลาดูแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไปนะ
มันเป็นยังไงต้นข้าว มันเป็นยังไง
ผมยอมเลยไหม
ฮะ ไม่ได้คุณ คือตัวแทนของทุกคนที่อยู่ที่นี่ ยอมได้ไหม คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณจะกลับบ้านไม่ได้นะฮะ คุณพูดว่ายอมคุณจะกลับบ้านไม่ได้นะฮะเชียร์ต้นข้าวเลยฮะ ไป ไป ต้นข้าว คุณมันคือตัวแทนของทุกคนจริงๆแต่หนึ่งเนี้ยอย่าแตกก็แล้วกัน
อันนี้ยอมรับนะแต่แบบ
ฮะ
ต้นข้าวครับ ทำบุญวัดไหนครับ บอกหน่อยสิ
ต้นข้าวอย่าห้ามแตกนะ กำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยฮะทุกคน
เอ๊ะยังไม่เข้านะโอ้
โอเค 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 เท่าไหร่ฮะ แต่แบมเขามือขึ้นนะเขาได้แต่เลขใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไป สอง ทำไมเสียงเชียร์สองอ่อยๆเหรอ
ไม่มีใครเชียร์
โอ้ย แตกได้แล้วล่ะ แตกไหม อะไร ได้เหรอ อีกทีนึงนะ
โอ้พี่
ไม่ได้เหรอยัง เราชนะแล้วยัง
โห ไม่เป็นไรโอ้น่าจะให้เร็วกว่านี้หน่อย
ทะลุเลยอันนี้คือเห็นเลยว่ายังไงก็
ไม่จริงๆยังไม่ได้จับมันเลย ยอมรับครับ
ยอมรับความจริงนะแบมแบมนะฮะยอมรับนะฮะและ
ยอมรับ
mission นี้ต้นข้าวชนะครับ สุดยอดเลยตบมือกับต้นข้าวและแบมแบมด้วยฮะ เป็นเกมที่ลุ้นมากคุณ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบไม่ได้เลยเนี่ยนี่
ฮะ
ทุกเมืองเลยจริงๆครับผม
นี่ก็ไม่รู้นะเพราะอะไรมันคือดวงอ่ะ และแบมดวงดีอ่ะนึกออกไหมโยนคือหก เนาะมือเขาขึ้นเนาะ
ไม่ใช่5 6
ว้าย
เมื่อวานนะพี่จะโดนกินกัน
โอเค mission แรกผ่านไปแล้วฮะ